คุณปัดคะพอไปเปิดตารางคิวของนายทักษิณกลับบ้านเกิดครั้งนี้ 3 วัน 14-16 มีนาคมแน่นเอียดทุกวันเลยนะคะ
ครับวันนี้นะครับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่โดยมีบุคคลสำคัญหลายคนนะครับรอพบปะนายทักษิณอยู่ในพื้นที่ด้วยครับ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีโดยเครื่องบินส่วนตัว VP-CKB ครับลงจอดที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เวลาประมาณ 9:30 น.พร้อมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและครอบครัว โดยมีนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์พี่สาวและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมารอรับนะครับท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ โดยสังเกตว่ามีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.อยู่ในพื้นที่ด้วยครับ ระหว่างการเดินทางออกจากสนามบินนะครับนายทักษิณชินวัตรได้เปิดกระจกรถเพื่อทักทายสื่อมวลชนที่เดินทางมาทำข่าวก่อนจะเดินทางต่อไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ซึ่งเคยเป็นพื้นที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2549 หนึ่งในโครงการที่นายทักษิณผลักดันสมัยเป็นนายกรัฐมนตรี โดยที่บริเวณอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมข้าราชการระดับสูงครับให้การต้อนรับโดยนายทักษิณนะครับพร้อมคณะได้นั่งรถรางชมภายในสวนซึ่งจุดนี้มีกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนรอให้การต้อนรับนายทักษิณชินวัตรอยู่ในพื้นที่ด้วยครับ
ทำไมเราถึงมารอรับ
อ๋อผมเป็นคนพื้นที่ที่นี่ครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาสร้างพืชสวนโลกในสระบุรีเนี่ยตอนนั้นผมเป็นกำนันอยู่ก็ติดตามท่านตอนมาลงโครงการมาลงพื้นที่ครั้งแรก ครับก็เดินดูพื้นที่นะตอนที่ท่านจะตัดสินใจสร้างตรงนี้ครับ
อืม
ก็ยังระลึกถึงท่านเสมอก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้ไม่เจริญหรอกครับ
ครับ
ที่ดินตารางวาไม่พันสองพันแต่เดี๋ยวนี้4-5
อืม
หมื่นเป็นแสน
ครับ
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 จากนั้นนายทักษิณเดินทางไปยังร้านกาแฟช้างม้อยตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยมีหญิงสูงวัยนะครับอดีตสมาชิกกลุ่มคนเสื้อแดงมานั่งรอพบนายทักษิณโดยทันทีที่มาถึงนายทักษิณได้เข้าไปทักทายและสวมกอดหญิงสูงวัยซึ่งดีใจจนร้องไห้ครับและบอกว่าคิดถึงและเป็นห่วงพร้อมอวยพรให้นายทักษิณมีสุขภาพดีหายจากอาการป่วยเร็วๆครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่นายทักษิณจะเดินทางมาเยือนนะครับคือบริเวณคลองแม่ข่าในช่วงบ่ายครับแต่ยังไม่พบกลุ่มมวลชนหรือกลุ่มสนับสนุนนายทักษิณมาปักหลักรอแต่อย่างใดมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์คลองแม่ข่าให้สวยงามขึ้นครับ ครับส่วนกำหนดการกราบไหว้บรรพบุรุษหรือว่าผู้ที่ล่วงลับของตระกูลชินวัตรในวันพรุ่งนี้นะครับนายทักษิณจะเดินทางไปที่อำเภอสันกำแพงซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดที่มีกลุ่มมวลชนหรือกลุ่มเพื่อนนายทักษิณปักหลักรออยู่ในพื้นที่ครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะ